มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนนับหมื่นรอรับเหรียญไอ้ไข่ วัดห้วยมงคลค่ะ หลายคนนะคะคงจะรู้จักไอ้ไข่หรือว่าตาไข่ ที่เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้าน ต่างให้ความนับถือขอพรเพราะว่าจะได้ดังสมปรารถนาเกือบทุกราย จนต้องหาวัตถุมงคลของไอ้ไข่มาบูชา ล่าสุดนะคะวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ช่วงวันหยุดตั้งแต่เช้าตรู่นะคะ ก็มีประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติจำนวนมากนะคะ นับหมื่นคน เดินทางไปทำบุญที่วัดห้วยมงคล ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อย่างไม่ขาดสายทำให้การจราจร ด้านหน้าวัดติดขัดค่ะ พันตำรวจเอกดำรงศักดิ์ ทองงามตระกูล รรท รอง ผู้บัญชาการภูธรจังหวัดประจวบ นำเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร ตชด มูลนิธิเพชรเกษมหัวหิน อำนวยความสะดวกต่อการจราจรแล้วก็รักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว ท่ามกลางอากาศที่แจ่มใสค่ะ โดยนักท่องเที่ยวนะคะเข้ากราบสักการะขอพร หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคล และขอพรจากไอ้ไข่ ขนาดสูง สาม เมตร จนแน่นศาลาด้านข้างของหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ พร้อมกันนี้นะคะ พระพิสารสิทธิคุณหรือว่าท่านเจ้าคุณ ไพโรจน์ ประภัสโร เจ้าอาวาสวัดห้วยมงคลได้แจกวัตถุมงคล เหรียญไอ้ไข่ ทำจากว่านมงคล เก้า ชนิดนะคะ ให้กับประชาชนทุกคนที่เข้าคิว ต่อแถวก่อนเดินทางกลับค่ะ สำหรับไอ้ไข่หรือว่าตาไข่ศิษย์ของหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคล แกะสลักจากไม้ตะเคียนอายุเก่าแก่พันปี ใหญ่ที่สุดในโลกขนาดสูง สาม เมตร แล้วก็ขนาด สอง เมตรอีก สองรูป จากจังหวัดแพร่นำมาตั้งเอาไว้ที่วัดเพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้ขอพรค่ะ โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์สนิทชวนปัญโย เจ้าคณะใหญ่ ภาคตะวันออก กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม วรวิหาร ทรงเมตตาอธิษฐานจิตนะคะ เจิมไอ้ไข่ ในพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ พระพิสารสิทธิคุณ วัดห้วยมงคล เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ชาวบ้านต่างให้ความเคารพนับถือ ยิ่งช่วงนี้นะคะ มีการแจกเหรียญไอ้ไข่ ที่วัดห้วยมงคล วันหยุดยาวนี้นะคะ จึงมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปมากเป็นพิเศษเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ